อัปเดต ระบบน้ำวนของเราครับ ถือว่า ใช้ได้เลยครับ เนี่ย 6-7 วันแล้วครับ น้ำยังปกติอยู่เลย พวกคราบมันคราบอะไรจากเศษอาหารมันก็ไหลออกหมดครับ น้ำยังนี่เลย หอยไม่ตายด้วยครับ ยังปกติหมดทุกตัว ตัวเล็กก็เหมือนกันครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ถ้า ระบบน้ำวนเนี่ยตัวเล็กเนี่ย โอกาสรอด สูงครับ ตีคร่าวๆก็ 90% ได้เลย ผ่านไป 5 วันแล้วน้ำยังปกติอยู่ครับ ถ้าทำระบบน้ำวนนะครับ เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ นี่ นี่ครับ อากลากนะครับ โอกาสรอดสูงครับ ระบบน้ำวน ก็บ่ได้เปิดดูนะครับ เปิดมื้อละ ถ้ามื้อใดไปเฮ็ดงานก็เปิดแต่ยามมื้อเช้า 4-5 นาที แล้วก็กลับมายามมื้อแลงก็เปิด 4-5 นาทีแค่นั้นครับ สองเทื่อ ถ้ามื้อใดได้ไปเฮ็ดงาน ถ้าบ่ได้เฮ็ดงานก็คือมื้อละสามเทื่อสี่เทื่อแล้วแต่ คิดพ้อจั่งมาเปิดให้มันครับ เฮ็ด เพิ่มออกซิเจนในน้ำครับ ถือว่าได้ผล ดีอยู่ครับ ต้องรอเบิ่งอีกต่อไป สำหรับน้ำวนของอนุ พวกลูกหอยเกิดใหม่ ครับ ระยะนี้ 20 กว่ามื้อละ ซุมนี้ก็ได้ 5-6 มื้อ นะครับ ส่วนตัวใหญ่นี่ 3 มื้อมันจะดูดขี้มันครับ ขี้มันจะนอนพื้น เราก็ดูดเอาครับ สายยางดูดขี้ออก ก็บ่ ดูดแต่ขี้ไล่ขี้ออกหมดแล้วก็พอครับ น้ำบ่จำเป็นต้องปล่อยมันหมดครับ แล้วเราก็เติมเข้าใหม่ นะครับ ซุมตัวใหญ่ๆนี่ ถือว่า ใช้ได้ครับ บ่มีตายครับ เซิงกันนะครับ คู่หนึ่ง เห็นสองสามคู่แล้วครับ อันหอย อันเผือกสนิมนี่ กำลังเซิงกันละ อีกบ่เกินสองสามมื้อขึ้นไข่ละ เผือกสีทองก็เห็นหลายคู่แล้วครับ เผือกทอง เดี๋ยวอีกสองมื้อก็น่าจะขึ้นไข่ละ ฝากติดตามนะครับผม ผู้ใดสนใจพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็วัยหนุ่มสาว มีบริการครับ ติดต่อทางเฟซได้ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ราคาแบ่งปันครับ ใช้ระบบน้ำวน ครับ ขอบคุณครับ